สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่องเชฟนะนะครับผม เชฟไทยอยู่ทำงานอยู่นิวซีแลนด์ครับผม เมื่อนี้นะครับผมสิมา หั่นไก่นะครับแต่ว่าผมสิหั่นด้วย เครื่องหั่นไก่นะครับเพราะว่าถ้าหั่นมือนี่มันก็สิใช้เวลา เป็นชั่วโมง หรือว่า2ชั่วโมงเพราะว่ามื้อนี้ผมสิ หั่นไก่ทั้งหมด50โลนะครับ ปกติแล้วอยู่ หม้องเฮ็ดงานผมเนี่ยก็สิใช้ไก่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับสิคิดเป็นอาทิตย์ก็ตกอยู่ ประมาณ180โลครับผม180โลต่ออาทิตย์นะครับคือยอดก็สิประมาณ เกือบ 30,000 เหรียญนะครับผมยอด 30,000 เหรียญก็สิใช้ไก่ประมาณ180โลนะครับหมูกรอบอยู่20โล นะครับเนื้ออีก20โลแล้วก็ หมู20โล แล้วก็กุ้งอีก20โลนะครับทั้งหมดเนื้อสัตว์ที่ใส่ ใน1อาทิตย์นะครับในยอดประมาณ 30,000 เหรียญครับผม ครับมาเมืองกันครับผมสิหั่นไก่จังใดมาเมืองกันครับผมสิรวดเร็วจังใดว่าผมสิแยกเป็นจังใดมาเมืองกันครับผม
ไก่เขามาส่งสิใส่กล่องมาแบบนี้ครับผม กล่องหนึ่งก็สิหนัก10โลนะครับผม5กล่องก็50โลครับผม ไก่นี่ ก่อนสิมาฮอดเฮานี่หรือว่ามาเฮาต้องเช็กเบิ่งนะครับว่าอุณหภูมิมัน ได้มาตรฐานที่เขาซีลเขา รองรับบ่ก็คือต้องให้มันได้ต่ำกว่า4องศาครับผม นะครับ ไก่มันจึงสิมีความสดนะครับ เราต้องวัดอุณหภูมิหยังให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ จากที่เป็น อกไก่มันก็สิมีสันในไก่นะครับข้างในครับ ผมก็สิมาดึงออกนี่ครับสันในไก่ก็สิมาดึงออกก่อนครับสันในไก่ของเฮานี่ก็ สิเอาไปเฮ็ด ไก่สะเต๊ะครับผม ครับสันในไก่ครับผมสิแยกออกแล้วนะครับ เฮาก็สิแบ่งไว้เฮาก็สิไปเฮ็ดไก่สะเต๊ะ ส่วนอกไก่เฮาก็สิ เอามาใส่เครื่องหั่นนะครับมาขายพวก ใส่ผัดไทยใส่ผัด ไก่ผัดเม็ด พวกเมนูไก่ครับ ครับ หลังจากที่ผมดึงแยกนะครับ ดึงพวกสันในไก่ออกเรียบร้อยครับ ผมก็จะมาหั่นตรงติ่งออกครับนะ ตรงปลายมันทั้งสองด้านนะครับ ที่เป็นเศษนี่ครับ นี่ครับจะเป็นเศษตัวนี้ครับ ผมก็สิได้ไปใส่เครื่องปั่นนะครับ เฮาก็สิไปเฮ็ดพวกไอ้เป็นกะเพราไก่ครับ กะเพราไก่สับ เป็นลาบไก่จั่งซี้ครับ แล้วก็สิไปเฮ็ดพวกใส่พวกใส่เกี๊ยวซ่าครับ ใส่วันทันซุปประมาณนี้ครับ ไปปั่นปรุงรสชาติ เฮาก็สิไปเฮ็ดใส่พวกนั้นนะครับ พวกเศษมันเฮาก็สิบ่ได้ถิ่มครับ หลังจากที่ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็สิเอาไก่มาลงเครื่องนะครับ ไก่นี่เฮาก็ต้องลงแนวนอนนะครับ เฮาสิลงแนวตั้งบ่ได้ ถ้าลงแนวตั้งปุ๊บเนี่ย ไก่มันก็สิออกเป็นเส้นยาวนะครับ ยาวเกินไป เฮาต้องลงแนวนอนครับ ไก่มันก็สิได้ความยาวประมาณ 1 นิ้วนะครับ ส่วนเรื่องความหนาของไก่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องที่เรา ใบมีดว่าสิเอาความหนาส่ำใดมันสิมี หลายแบบครับหลายไซส์นะครับ พอลงเครื่องแล้วมันสิออกมาเป็นแบบนี้ครับ ใช้เวลา บ่ถึงชั่วโมงครับไก่ 30-40 โลหรือว่า100 โลนี่ครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ ประหยัดเวลาประหยัดคนงานได้ครับแต่ถ้าเราไปหั่นมือเนี่ย ใช้เวลาหลายครับหั่นไก่ ช่วงเฮ็ดงานนะครับกับเครื่องจักร เครื่องหั่นไก่เนี่ยเราก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ เน้นความปลอดภัยนะครับของเรา นะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น เศษไก่นะครับผมเศษไก่ที่ผมหั่นไว้ ตรงปลายมันครับเนี่ยผมสิใส่ลงเครื่องนะครับ ประมาณ4รอบครับ4รอบหรือ5รอบแล้วแต่เราสิเอาแบบว่าสิเอาไก่ ชิ้นน้อยส่ำใดนะครับสิเอาละเอียดส่ำใดครับ เราใส่หลายรอบไก่มันก็สิเป็น ชิ้นน้อยลงชิ้นน้อยลงเรื่อยๆครับ ไก่ที่ผมลงเครื่องครับที่มันละเอียดตัวนี้ผมสิไปเฮ็ดเมนูเป็นลาบไก่ กะเพราไก่สับนะครับ แล้วก็สิแบ่งไปเป็นเฮ็ดเป็นไส้ เกี๊ยวซ่า ไส้วอนทันนะครับ ไปเฮ็ดคือว่าเราต้องใช้ประโยชน์ให้มันสูงสุดใช้ทุกส่วนนะครับ แล้วผมก็สิลงไป4รอบนะครับให้มันละเอียด ถ้าเราไปปั่นใส่เครื่องปั่นนะครับไก่ตัวนี้มันก็สิ เอามาเฮ็ด ลาบไก่หรือว่ามาเฮ็ดไอ้ กะเพราไก่นี่มันสิละเอียดเกินไปครับแต่ถ้าเราลงเครื่องตัวนี้มันสิเป็นคือไก่สับไปเลยครับ หลังจากหั่นไก่เสร็จแล้วครับผมสิหมักไก่ นะครับ ใส่แป้งมันนะครับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับ ละลายกับน้ำเปล่านะครับ ใส่แค่3อย่างครับผม คนแป้งมัน นะครับให้มันละลายกับน้ำกับน้ำมันครับให้มันเข้ากันครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับผมก็เอามาเทใส่ไก่นะครับ หมักไก่เราก็คนให้มันเข้ากันครับ ให้ไก่มันหมักให้มันทั่วถึงครับผม นะครับ หลังจากเราหมักไก่เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ เอาใส่กล่องปิดฝา นะครับเขียนวันที่ว่าเราเฮ็ดมื้อใดนะครับ เพื่อมันสิได้ใช้งานนะครับสะดวกสบายนะครับว่าหูไก่เก่าไก่ใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปหั่นไก่นะครับ ว่าผมหั่นไก่แบบใดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาสิอยากรู้เรื่องหยังนะครับชีวิตการทำงานในนิวซีแลนด์นะครับคอมเมนต์มาได้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะเด้อครับขอบคุณครับ